กรมบัญชีกลางก็ได้รับโอนเงินจำนวน สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทจากการยึดทรัพย์พันตำรวจโททักษิณชินวัตรแล้วค่ะ
โดยทางอธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะทางคุณพานุพขออภัยค่ะพงษ์ภานุเสวตรุณนะคะเปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาทางธนาคารพาณิชย์ทั้ง
ครับ เราไปไล่จากสองพันสี่แล้วเนี่ย คือ ขาดไปนิดเดียว
หก แห่งก็ได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพธนาคารยู
เตรียมที่จะบังคับคดีขณะนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกัน
โอ บี ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารทหารไทยและก็ธนาคารนครหลวงไทยได้มีการโอนเงินฝากธนาคารของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเข้าบัญชีเงินคงคลังนะคะบัญชีที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะจำนวนทั้งสิ้น
บอกว่า เราทำผิดขั้นตอนนะครับ เพราะว่าคณะทำงาน
สี่หมื่นเก้าพันสิบหก ล้านบาท ยี่สิบแปด สตางค์ซึ่งก็เป็นเงินต้น สี่หมื่นหกพันสองร้อยสิบ ล้านบาท ห้าสิบห้า สตางค์และก็ดอกเบี้ยอีก สองพันแปดร้อยห้า ล้านบาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ยังขาดอีก หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท สิบสี่ สตางค์ค่ะ
ส่วนจำนวนเงินต้นที่ยังไม่ครบกรมบัญชีกลางก็จะประสานกับสำนักงานอัยการสูงสุดและกรมบังคับคดีค่ะเพื่อให้อัยการสูงสุดยื่นคำร้องให้ศาลออกหมายบังคับคดีและตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการขายหน่วยลงทุนที่อายัดไว้คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์สะสมทรัพย์ตราสารหนี้สามรายการรวมมูลค่า สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาทเป็นของคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร หนึ่งพัน ล้านบาทนางสาวพินทองทาชินวัตร สองร้อยสิบแปด ล้านบาทและนายพานทองแท้ชินวัตร หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ล้านบาทจากการโอนเงินเข้าบัญชีเงินคงคลังก็ทำให้ฐานะเงินคงคลังสิ้นเดือนเมษายนเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดและมีความมั่นคงมากค่ะ